อ่ะ เป็นไง วันนี้ผมไม่ได้อยู่ใน Roblox นะครับทุกคน ผมอยู่ในเกม Ark Survival เกมที่แบบ ตอนก่อนผมก็เล่นนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว โอเค เราก็อยากกลับมาเล่นให้คนดูดูนะผม นี่ ตัวนี้มีชื่อว่ามังคุด เป็นน้องมังคุดตัวละครของผมเองนะครับผม ผมเป็นคนตั้งชื่อเอง <laughs> คิดชื่อเองอะโหดจัด อ่ะเริ่มมาเราก็ต้อง ตัดไม้ก่อนนะคนดู ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดได้นะครับผม นี่ไงเอาสิ ตัดไม้ตัดไม้ ตั้งค่าเกมนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรไว้เยอะนะคนดู ตั้งแค่ XP อะไรสักอย่างอะไรผมจำไม่ได้ละ ไม่ได้ตั้งนาน เอ้าครับของไงวะ กด E ปะเอ้ยไม่ใช่ กด I เออ กด I โอ้ภาพยังกระตุกเหมือนเดิมเลย เป็นอะไรไม่รู้คนดูเวลาแบบครับของภาพมันชอบเป็นเงี้ย ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มาอาจจะลายตายอยู่นะคนดู เราก็ต้องมาคราฟอย่างแรกก็จะเป็น ไอ้พวกนี้เรายังไม่ได้ปลดเลย เออ ต้องปลดก่อน อุ๊ย อันนี้ได้ point level มาอัพ 48 เลยเหรอ เวอร์จัด โอเค เราจะอัพไอ้นี่แล้วกันนะคนดู stamina อัพไปเลย ยาวๆยาวๆ โอเค ประมาณนี้แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนัก โอเค เยอะมาก แล้วก็จะมี ความเร็ว โอเค ความเร็วผมอัพสัก10แล้วกัน คนดู น่าจะพอดีอยู่ ไม่อะ200ไปเลย เออ เหลือ6 อัพอะไรดี 6มันก็ต้องอัพ อัพอะไรดีวะคนดูครับเร็ว แล้วก็อัพเลือด เออ อย่างนี้แหละ สวย โอ้ตอนนี้เราหิวน้ำกับหิวข้าวมากเลยนะคนดู ผมขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะ อุ๊ย ชีส สไปโนโคตรเท่ที่น่ากลัวจัด ไปแล้วจ้า ผมไม่อยู่แล้วครับ อยู่ทำไมล่ะ อุ้ยนี่คือของชิ้นแรกที่เราจะอัพคาดหิน1ชิ้นนะครับผม นี่ไงหิน เก็บสิครับรออะไรอะเก็บ คนดูเก็บ เออ นี่ไง เก็บสิ ไปสวย เก็บแล้วก็อัพ คราฟมาเลย นี่ได้ที่ขุดหินแล้วคนดู อันต่อไปที่เราคราฟได้จะเป็นโคมไฟนะครับผม ผมรู้สึกเหมือนว่าผมปรับเยอะมากนะคนดู หรือว่ามันเป็นตั้งค่าก่อนวะที่ผมจะลบเกมอะ ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะคนดู แต่เพิ่มอะไรเพิ่มเยอะมาก อุ้ยนี่น้องโดโด้ อยากได้โดโด้อะมาเป็นพวกฉันเดี๋ยวนี้ ต่อย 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 เรียบร้อยสลบคนดู อย่างนี้ต้องให้เบอร์รี่ เบอร์รี่ดำไม่เอา เอาเบอร์รี่นี้ไป กินไส้หนู เรียบร้อยได้เลยครับผม เทมโคตรไว อะไรวะ ชื่ออะไรดีวะ น้องตัวนี้ชื่อบีไปแล้วกัน นี่ชื่อบีโอเคดูน่ารัก เออ ตามมาน้องตามมาพี่พาไปฟาร์มเวล เก็บเบอร์รี่ครับเก็บเบอร์รี่ครับเก็บเบอร์รี่ครับ มาคนดูเรามา up level กันดีกว่านี่ไม่ใช่ up level ดิเขาเรียกว่าปลดล็อกนะครับผมหุ้ย มันปลดล็อกเยอะจังวะ900เชี่ย ผมว่าผมต้องไปปรับแน่เลยชิบหายแล้วกูถือว่าเล่นง่ายนะคนดู อันนี้เดี๋ยวผมปลดล็อกให้หมดเลย ปลดล็อกไปก่อน บ้านนี่ก็จำเป็นนะคนดูเพราะว่าถ้าเราไม่มีบ้านเนี่ยโหเราก็อยู่ลำบากนอนไม่ได้ ผนังกระติกโอเคเรียบร้อยยา ที่ตำยา กล้องอันนี้กล้องก็จำเป็นนะคนดูไว้2เลเวล อุ๊ยอะไรมันเดินนักหนาวะอุ๊ย ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่โอ้ยไปแล้วไอ้เหี้ยแม่ง น่ากลัวจัด โอเคตอนนี้ของเราค่อนข้างเยอะนะครับผมแบบว่าของให้เรา craft ได้นะคนดูแล้วผมจะ craft กระบองเลยอะ กระบองแล้วไงธนูครับธนูครับยัง craft ไม่ได้ เอาไงดีวะ craft เป็นนี่ก่อนเลยแล้วกันคนดูเป็นบ้านนี่ถ้าเราไม่มีบ้านเราก็อยู่ไม่ได้เราก็ต้องมีบ้านก่อนนะคนดู มาครับมาครับวางก่อนเลยนี่ อันนี้ไว้ช่องนี้โอเค อัพอะไรดีวะ น้ำหนักเยอะแล้ว ตีแรงเหรอตีแรงอัพหน่อยก็ได้ โอเคเรามาหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่านะคนดูผมจะสร้างบ้านตรงไหนดีวะผมอยากได้บ้านแบบวิวดีๆอะไรเงี้ย แถวไหนดีวะ แถวนี้มันไม่ค่อยจะวิวดีโอ้โหดูดิ ตัวเบลอน่ะชื่ออะไรวะ ลืมแล้วคนดูคอยาวปะ คอยาวมันมีหลายตัวหลายชื่อไม่ใช่มีตัวเดียว นี่ผมสร้างบนนี้ดีกว่าน่าสนน่าสนไปเลยจ้าวิ่งดิ ชึบ ข้างบนนี้ดีเปล่าวะ วิวดีไหมโอเคอันนี้คือข้างบนนะครับผมวิวก็ดีอยู่นะคนดูไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ครับเลยครับเลยวางเลยวางเลย4 อันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมาดิ มึงมาสิมึงมาสิมึงมาสิ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะไอ้พวกแมงกระโปกเอาไหมล่ะเอากดตีไม่ได้ ชิบหายแล้วก็ดูชิบหายแล้วชิบหายแล้วกดตีไม่ได้ กูบักกูบักเมื่อกี้กูบัก หมาสิหมาดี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 ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าน้อง ไหวเปล่าน้อง กระจอกว่ะน้องอ้าวไปไหนแล้ววะคนดู อย่าโฉบดิโอ๊ยกูเวียนหัว มาดิ ตายตายโดนดิ โดนดิ มาดิ มาดิ เอา กูตายครับ เชี่ยอะไรวะ มันตายได้ไงคนดูผมจะเกิดไหนเนี่ยโอ้ย เกิดที่เดิมได้ไหมโอเคเกิดที่เดิมนะ เกิดใหม่เลย เหนื่อยใจ แม่งโอ้โหแล้วกว่าจะเดินไปเก็บได้กูจะบ้า ขึ้นไปเก็บอีก มาแล้วจ้าน้องพี่มาแล้วโหแล้วกูแค้นด้วยกูจะไปแก้แค่นั้นแหละกูจะไปแก้ กูไม่ยอมกูไม่ยอม นี่ไงศพผมพี่มาละน้อง ตะกี้ใครทำพี่ มันต้องเจอขออนุญาตเก็บศพนะครับมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วกูยังไม่ทันเก็บเลยแม่งเอ้ยโหมันจะไม่ให้กูเก็บเลยอ่ะ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละเรียบร้อย สับเปลี่ยน โอ้ยเขียนโค้ดเชี่ยไม่กูไม่เขียนโค้ด แม่งไงกูเขียนโค้ดกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วอี โอ้โหแม่งคนดูตะกี้แม่งทำเลอะไรวะแม่งไม่ปลอดภัยเลยโอ้ อุ้ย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 เจ็บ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  อุ้ยทำเลนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นะคนดู แถวนี้เหมือนจะใกล้บึงปะถ้าบึงก็ไม่ปลอดภัยดิโอ้โหนี่บึง ไม่น่าปลอดภัยนะคนดูดูทรงน่าจะมีบาริโอนิกนะคนดู <laughs> วายมันขี้ตรงนี้ล่ะ แม่ง มันจะขี้ก็ขี้อ้าว กูเกือบตก โหคนดูดูแมปดิ โคตรกว้างอ่ะโอ้แม่งขี้อีกแล้วครับ <laughs> มึงขี้บ่อยเกินเป็นอะไรมึงท้องรั่วปะเนี่ย โอ้แล้วแมลงเต็มเลยจะฆ่ากูไหมเนี่ย แมลงพวกนี้น่าจะไม่มีอันตรายนะครับคนดูใช่ไหมอ๋อเป็นแมงปอเออไม่อันตรายถือว่าดี โอ้โหแม่ง ไม่น่าดีแล้วฮะไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วตรงนี้แม่งเอ้ย โอ้ยแค่หาบ้านเนี่ยมันยากนักหรือไงวะ มุมนี้เหมือนจะเป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับมาดูแต่ผมจะไหลดูสเต็ปสไปเดอร์แมนนะ ชึบ นี่บอกเลยไม่เสียเลือดสักหยดแค่นั้นแหละไอแมนผิวแล้ว โหแม่ง แม่งไม่อันตรายจริงเนี่ย ไอ้แม่งกูเดินไปตรงไหนกูเจอ ชิบหาย อุ้ยตรงนี้มีที่มีคนปกปักรักษานะครับโหผมหิวว่ะคนดูขออนุญาตสแปมกินนะครับผม งำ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  กินเข้าไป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  เรียบร้อยอิ่มแน่กู เรียบร้อยโอเค กิน178อันภายในไม่กี่วินะครับคนดูยอดมนุษย์จริงๆไอคนนี้อุ้ย ชื่อตัวอะไรวะ ใช่คอยาวปะ โอ้ คอยาวโอเคโล่งใจโล่งใจ แม่งกูนึกว่าทีเล็กฮะ เฮ้ยผมไม่เจอทำเลบ้านดีๆเลยเนี่ยโอ้โหแม่งไปที่ไหนก็เจอแต่ตีนกูจะบ้า ทางนี้อุ้ยอุ้ยเชี่ยกูตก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 อ้าวโอ้ยข้างในน้ำโอ้โหบาริโอนิก ยี่บาริโอนิก กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเฮียใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วจะตามกู ชิบหายแล้วคุณดู ชิบหายแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่ไปแล้วไปแล้วอย่าไปกลัวตามนะกูน่ากลัวเลยเฮีย เอ้าไปกัดตัวอื่นแล้วก็ดู รอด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 แล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดวุดวิดเลยโอ้โห ไปแล้วไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วน้องใครอยู่ก็อยู่พี่ไม่อยู่แล้วน้อง โอเคหลังจากที่ผม รับตีนมาเยอะผมว่าผมน่าจะได้ที่ในการสร้างบ้านแล้วนะครับผมก็ตรงนี้แหละเออเขียนสร้างเยอะแล้วอ่ะมึงยังจะมาตีอีกคอปปี้คอปปี้ไม่ตีเนาะ โอ้โหแม่งไม่ตีไม่ตีก็เชียแล้วมึงหมาสิมึงหมาสิกูให้หมดอ่ะ ให้หมดตี้อ่ะมาดิมาดิกูให้หมดตี้อ่ะมาดิ แม่ง โอ้โหเยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ เขาตายสิดิเวนไม่ตายวะ ตายซะตายซะมึงตาย โอ้ยหนูหนูตายเถอะหนู โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรหนีอะไร ตายตาย ตาย ตายมันจะถึกเกินไปแล้วนะเวล70มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ ฮะอย่าหนี อย่าหนีได้เนื้อย่างฟรีละวันเนี้ย นี่แอมดูสิ่งที่มึงทำกับกู หรือถอนครับหรือถอน โอ้ยเนื้อคอปปี้หวานหวานเนื้อคอปปี้หวานหวานโอ้โหได้200กว่าอันกูจะบ้าเรียบร้อย หวานหวานเลยครับ โอเคคนดูเหมือนตอนนี้ไม้เราจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขออนุญาต รื้อถอนนะผมขออนุญาตไปตัดไม้มาใหม่ดีกว่าโห เฉย ตัดไม้ตัดไม้ครับตัดไม้โอเค ประมาณนี้ที่ผมไปครับเจ้านี่ดีกว่าคนดูขวานจะได้ ตัดไม้ได้เยอะๆอ่ะครับขวานครับไอ้นี่เตา ครับชุดครับชุด ครับให้หมด มีหอกก็ครับไปมีไฟด้วยโอเคครับได้เยอะมากตอนนี้ โอเคได้ชุดแล้วคนดูผมมีชุดใส่แล้ว ผมมีชุดใส่แล้ว โอเคแล้วก็อันนี้ แล้วก็มีไฟ นี่ไฟมีขวาน ลูกธนูอันนี้เก็บไว้มีโบล่าโอเคคนดูตอนนี้เราพร้อมไฟจะจัดอะตอนเนี้ยตัวไหนผมก็ไม่กลัวบอกเลยตอนเนี้ยแค่นั้นแหละ นี่ตีไปตีไปฮึบ โอ้ได้ไม้400พอเลย400กูตีทีเดียวกูไม่ต้องตีต้นอื่นอะแค่นั้นแหละ กด9วางเราไม่ต้องมาสนใจคาโน่นะครับผมถ้าเราไม่สนใจมันมันก็จะไม่มาตีเรานะครับ นี่คือทริคนะคนดู วางไป วางเริ่มเป็นรูปเป็นร่างว่ะ เอาเรื่องว่ะ ขออนุญาต สร้างต่อ1 2 3โอเคแล้วผมก็จะทำกำแพงด้วยนะครับผม1 2 3กำแพงได้ใช้ประมาณ12อัน รัวๆเลยกดรัวๆเลย2 12โอเคได้แล้วคนดู12อัน มาวางกำแพงต่อ ช่อง0วางแพง ป้างป้าง ป้างป้างป้างอุ้ยไม่พอคนดูต้องเยอะกว่านี้ เฮ้ยเร็วๆสิ วาง ช่อง0วางเพิ่มครับผมวางไป วางไป เฮ้ยจึ๊บวางไงวะวางไม่ได้วางไม่ได้แป๊บนึงวางไม่ได้โอเควางได้แล้วสวยจัดสวยจัด แล้วก็วางไม้เพิ่มครับผม อ่ะอุ้ย กดผิดนะ ไม่เป็นไรคนดูเราสร้างใหม่ได้ อุ้ยเชี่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 ยชิบหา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 ยแล้วชิบหายชิบหายแล้ว raptor กูเจอแรปโอ้โหแม่งเอ้ย raptor มากูเจองูอีกโอ้โหชีวิตกู แม่งตามกูไม่หยุดเลยปล่อยกูไปเถอะพี่ กูไปแล้วจ้าใครอยู่ก็ไม่อยู่กูไม่อยู่ ไปแล้ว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  ผมไม่อยู่แล้วครับโอ้โหแม่ง crocodile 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 สัก ไม่ใช่ แม่งหนีเสือป่าจระเข้นี่จระเข้จริงด้วยชิบหายแล้วกูกลับบ้านแล้วคนดูกูไม่อยู่ กูไม่อยู่หยุดตามกูเถอะขอสร้างบ้านดีๆเถอะชิบหาย โอเคหวังว่าจะไม่มีคนตามมาแต่แม่งเอ้ยอะไรไม่อยู่ที่บ้านกูเจอตลอดเลยตีเนี่ย กูไม่ไหวนะเก็บกดแล้วนะเก็บกดแล้วนะ ธนู อันนี้คือมันบีบบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้นะคนดูผมไม่อยากทำเลยอะ ผมไม่อยากจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยอะแต่ผมต้องทำจริงๆอะบีบบังคับผมอะ มาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เลยเหี้ย กูได้แล้ว ธนูเดี๋ยวกูคราฟลูกด้วยลูกกูไม่พอแน่นอนดูทรงแล้วคนดู อ่ะคราฟลูกด้วย กดชิปได้ปะกดชิป ต้องกดอะไรวะคนดูที่มันค้างที่มันคราฟรัวๆกดอะไรวะ กด A ปะเออกด A ประมาณนี้โอเครู้เรื่อง ขอหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ววะ ปิ้ว ไป ไป เหี้ยเหี้ยกูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่เหี้ยแมงวีโคตรไวเลย มาดิมึงมาสิมึงมาสิมึงมาสิ มาดิกลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ มาดิกลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ เป็นอัลฟาแล้วตึงเหรอไม่ใช่อัลฟาป่ะทุกคนน่าจะเป็นอัลฟานะคนดู มาดิ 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 มาดิตายดิ ยืนยิงอยู่เงี้ยแหละกูยืนยิงทั้งวันนะชิบหายแล้วแม่งไม่ให้กูยืนยิง ปึ๊บปึ๊บชึบหลบผิวผิวจัดผิวจัด ผิวจัด ผิวจัดผิวจัด ไม่โดนเลย ชิบไม่โดนเลยชิบหายแล้วมืดคนดูมืดมืดมืด ทิ้งของอะไรวะคิววะคิวทิ้งไปเอ้าไม่ใช่คิวนี่ว่ะ คนดูกดอะไรทิ้งอะกดอะไรเป็นการทิ้งอะไอ้ โอ้อย่าตามกูอย่าตามผม คนดูช่วยผมด้วยคนดูช่วยผมด้วย โอ้แม่งตามไม่หยุดเลยแม่งตามไม่หยุดเลย เฮีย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 หนาวหนาวกูหนาวกูหนาวขอหนีก่อนนะคนดูผมว่าผมไม่ไหววะ ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ขออนุญาตนอนอยู่บ้านนะครับผม ขออนุญาตนอนอยู่บ้านนะ โอเคผมมาคราฟเตียงดีกว่าคนดู ผมไม่มีเตียงนอนว่ะ เอาเป็นถุงนอนก่อนไหมเออถุงนอนก่อน โอเคมาเราได้เตียงแล้วนะคนดูแต่ว่าไม่ใช่เตียงอะมันคือถุงนอนมันคือถุงนอน วางครับแล้วก็ผมขออนุญาตนอนเลยนะ เดินทางแบบ what เดี๋ยวถุงนอนมันใช้นอนไม่ได้เหรอคนดู ชื่อข้อความ mm อ้าว เหมือนมันจะไม่ใช่เอาไว้นอนนะคนดูใช่มันนอนไม่ได้เหรอมันนอนได้ดินอนไงวะ โอ้ยช่างมันเถอะคนดูเราไปคราฟเตียงเลยดีกว่า นี่ครับเตียงธรรมดา ขออนุญาตนอนนะ แค่นั้นแหละอ๋อมันต้องกดหรือเปล่าคนดูมันถึงจะนอนได้ ตื่นแล้วโหตอนเช้าแม่งยังมืดอยู่เลยฮะ <laughs> แม่งตอนเช้ายังมืดอยู่เลยไม่ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย อ่ะคนดูกดอะไรอ่ะอ้าว เอาแล้วเอา ฮะ what เอ้าของกูหายหมดตัว คืออะไรคนดูคืออะไรเอ้า เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น คนดูผมมองไม่เห็นวะ เฮ้ยคนดูตอนนี้เริ่มเช้าแล้วผมเริ่มมองเห็นแล้วคนดู โหแถวนี้ไม่มีตัวอะไรโหดเลยว่ะคนดูผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่พักของเราได้นะครับผม โอเคเรามาสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าคนดูนี่ได้บ้านแล้ว มันจะสัตว์กินพืชเว้ยไม่กลัวเว้ยมาดิ โอเคคนดูบ้านหลังแรกของเราอาจจะเป็นบ้านไม้เลยก็ได้ ผมว่าผมทำได้บ้านไม้ บ้านไม้ไม่น่ายากเกินมืออยู่ไหนวะ นี่ไง ได้แล้ว แต่ขอเป็นบ้านไม้แบบลวกๆนะครับผมดีผมสร้างบ้านไม่เก่งอย่างนี้ โอเคตอนนี้เราได้พื้นบ้านมาแล้วนะคนดูนี่ขออนุญาตวางเลยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ พื้นบ้านเราอยู่ช่องไหนเนี่ยคนดูชิบหายแล้วพื้นบ้านกู อ๋อนี่ไง ฮะเพดานไม้ อันนี้มันเพดานไม้นี่หว่าไม่ใช่พื้นบ้าน <laughs> เฮียทำไมกูมั่วจังวะแม่ง โอเคมันผมจะเห็นเจ้านี่พื้นไม้นี่ฐานเสริมไม้แม่งกูไปคราฟอะไรเพดานไม้ คราฟผิดอันชิบหาย มาแล้วฐานเสริมฐานเสริมซันเถิมจ้าซัน ฐานเสริมจ้าฐานเสริมจ้าอยู่ไหนจ้าครับเสร็จยังโอเคครับเสร็จแล้วช่อง9วางตรงไหนเดี๋ยวดูตะกี้ผมย้ายที่มานั้นโดนตีนเยอะเกิน ดินโลแม่งลุมกระซวกผม ประมาณตรงนี้โอเคสวยวางสามอัน ไปไป ไป โหบ้านหลังแรกเราไม่ธรรมดานะคนดูบ้านไม้ เอาเรื่องจัดตรงนี้มี airdrop เป็นนะคนดูแต่ว่าเขาไปเก็บ โอเค มีกำแพงไม้อีกโอ้โหกูค้ามาทำไมเยอะแยะวันนี้30 กว่าอันจะรั่วเลย วางไป1 2 3 1 2 3 1 2 3ข้างบนอีกไป นี่ นี่ นี่วางไปวางไป ชึบ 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 โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วช่างมันเถอะคนดู วางไป แล้วก็วางตรงนี้ เมมโอเค อุ้ยเป็นทรงอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะคนดูเป็นทรงอยู่ แล้วก็กูจะขึ้นบ้านไงวะเนี่ยต้องขึ้นตรงนี้ชึบ โอเคได้ ตรงนี้วางไปวางไป วางไป วางไปโอเคยังสวยอ่ะ ฮะอันนี้วางได้ไหมใช่โอ้โหทำไมมันกากจังวะ ไม่เป็นไรคนดูใช้ไปก่อนเพื่อประกาศประหยัดงบนะครับผม แล้วเราก็เอาเพดานไม้มา ช่อง9วางเลยนี่อ้าววางผิดอีกแล้ว ชึบ ชึบ วางอีกชึบ ชึบ ชึบแล้วตอนนี้ผมหิวมากนะคนดูอาหารแม่งไม่กินสักทีจะรั่วกูจะตายเพราะไม่ได้กินข้าวเลยแหละ วางไปฮึบเหลือประตูอ่ะขาดประตูอ่ะคนดู ประตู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 โอเคเรามีประตูฟางอยู่ผมขี้เกียจจะครับนะครับผม ขออนุญาตวางประตูฟางเลยแล้วกัน อ้าวทำไมกูวางไม่ได้วะ ดู นี่ไงวางดิเรียบร้อย เฮ้ยโคตรเท่ บ้านเราโคตรภูมิใจบ้านหลังแรกผม โคตรสวยแค่นั้นแหละ เรามีบ้านแล้วเราก็ต้องมีไฟป่ะคนดูผมขออนุญาตวางโคมไฟนะผมไม่ใช่โคมไฟดิเรียกว่าแคมป์ไฟ อยู่ไหนวะแคมป์ไฟ นี่เราได้ของทำแคมป์ไฟมาแล้วนะคนดูแคมป์ไฟอยู่ไหนเอ่ยแคมป์ไฟจ๋า แคมป์ไฟแคมป์ไฟโอเคอยู่นี่คนดูครับเลยครับเลยผมหิวแล้วผมไม่ไหวแล้วอยากย่างเนื้อแล้วเนื้อกูจะเน่าหมดแล้วเนี่ยแม่ง ใช้ไงวะคนดูโอเคกดใช้เลยอยู่ไหนวะ เอ้าไหนแคมป์ไฟกู แคมป์ไฟกู โอเคเราต้องวางก่อนนะคนดูแม่งกูรีบ นี่ไง ทำไมอะ ทำไมผมวางไม่ได้อะคนดู เอ้า ช่องหนึ่ง ไม่สามารถวางแคมป์ไฟ What the hell เฮ้ยนี่ไงวางได้แล้วโอ้โหกูต้องวางท่ายากแม่งเอาละกูขึ้นไม่ได้ด้วยบ้านอะไรวะเนี่ยชิบหาย ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค ขออนุญาตย่างเนื้อเลยพี่ไม่ไหวแล้วพี่หิวจะตายแล้วน้อง ไม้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 ใส่ไม้ไปย่างย่างจุดไฟเรียบร้อย ได้กินเนื้อแล้วคนดู ดูบ้านหลังแรกของเราเป็นไงสวยปะสวยปะสวยปะ สวยจัดมีอะไรจะงอยงอกมาได้คนดูเป็นไง ขออนุญาตถ่ายรูปคู่นะขออนุญาตถ่ายรูปคู่นะ นี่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  หันมาหันมา นี่สวยจัดแคปรูปเลย เปิดครับโอ้พี่ขออนุญาตกินนะน้อง อุ้ยก็จุดไฟไปสิ เอ้า เข้าคลังไอเทม นี่ไงเนื้อคนดูเนื้อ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 ขออนุญาตวางเนื้อเลยขออนุญาตกินเนื้อขออนุญาตกินเนื้อโอ้โหเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะ เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ยได้กินเนื้อสมใจอยากสักทีแม่งหนีตีนมานานกูจะรั่วเสียงหลงเลยกู อ่ะกินเข้าไปคนดู อิ่มท้องสักทีเนาะเจ้ามังคุด ใช่ใช่กว่าเราจะกินได้โอ้แม่งหนีตีมตั้งหลายตีนเลยอ่ะเออ <laughs> อ่ะคนดูใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผม EP นี้แม่งหนีแต่ตีนโหไดโนเสาร์แม่งพร้อมจะงาบคุณนะครับผม อ่ะถ้าอยากให้ผมเล่นต่อก็ฝากคอมเมนต์กดใจกดไลค์กดแชร์กดอะไรให้หมดมีอะไรก็กดไปเลยนะครับผมกดแชร์ให้มันมีคนดูเยอะๆเออไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม